ล่าสุดเอิน กัลยกรนาคสมภพอดีตนักแสดงและนักร้องได้เข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มแรกเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ซึ่งคุณเอินเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงนะคะ ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ ต่อมา ยี่สิบสอง มิถุนายน เอินได้อัปเดตอาการที่เกิดขึ้นผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเธอเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงและก็ชา โดยพบหลังฉีดวัคซีนผ่านมาเป็นเวลา สอง สัปดาห์ซึ่งเอินก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนมา follow up กับหมอ ตอนนั้นอาการอ่อนแรงทางซีกซ้ายค่อนข้างชัด หมอจะให้ admit เพื่อตรวจเพิ่ม แต่เราเองที่งอแงไม่ยอม สรุปขอหมอกลับบ้าน หมอก็เลยนัด follow up อีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็บอกว่าระหว่างนี้ถ้าหนักขึ้นให้มาหาหมอ พร้อมเขียน admit ให้พอออกจากห้องหมอไม่นานอาการชาก็เริ่มกลับมา ออกจากโรงพยาบาลก็ค่อยๆพัฒนาเป็นชาครึ่งซีกอีกแล้ว
อืมนะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนช่วงเย็นเนี่ยเริ่มชาที่แก้มชัดขึ้น ก็ไม่ได้อะไรเคยชามาแล้วแล้วก็หายไป แล้วพอสักห้าทุ่มเริ่มชาที่ลิ้นอันนี้เป็นอาการใหม่ แต่ก็มามาไปไปชาสองวินาทีแล้วก็หายไป สักพักก็กลับมาชาที่ลิ้นและเพดานปาก เริ่ม concern เพราะว่าตอนชาที่ซีกซ้ายถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเริ่ม control การเดินไม่ได้ก็เลยกังวลค่ะว่าถ้าชาแถวปากแถวหน้าหนักๆจะ control การพูดลำบากประมาณเที่ยงคืนกว่าๆก็รู้สึกว่าแปลกๆแถวคอก็เลยลองกลืนน้ำลายก็ชาเหมือนกัน แล้วก็สังเกตว่าหายใจยากขึ้น อันนี้ไม่ดี เพราะถ้าชาหนักเนี่ยจะหายใจยาก เลยโทรหาสามีบอกว่าต้องกลับไปโรงพยาบาลค่ะ
ตรวจนู่นนี่นั่นเบื้องต้นยังไม่อันตราย ออกซิเจนในเลือดยังวัดได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมอให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ อีกครั้ง ครั้งนี้โฟกัสที่ spine และเส้นเลือดดำ คือ เอ็ม อาร์ ไอ ครั้งแรกเนี่ยหาลิ่มเลือดอุดตันในสมอง ซึ่งก็เป็น no side effect ของ แอสตร้าเซเนกา ครั้งที่สอง เพื่อดูเส้นเลือดแดงแล้วก็สมองค่ะ
คุณหมอเข้ามาแจ้งผลการตรวจนะคะ ก็ออกมาโอเค ไม่มีการอุดตันอะไร ไม่มีปัญหา ต่อก็คือเหลือแค่ทำทดสอบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งยังไม่อยากทำเพราะหมอบอกว่าเจ็บ ลองศึกษาดูก่อนว่ามันคืออะไร ก็แอบแยงๆเหมือนกัน ก็เลยตกลงกับหมอว่าถ้าอาการหนักขึ้น หรือถ้าพ้นหนึ่งเดือนหลังฉีดวัคซีนแล้วยังทรงๆไม่ดีขึ้น ก็กลับมา investigate กันต่อโดยเริ่มจากตรวจระบบประสาทและกล้ามเนื้อที่เรากำลังเลี่ยงอยู่ก่อนเลย ทีมข่าวติดต่อไปยังคุณเอิญนะคะ เจ้าตัวบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ